ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ไหนสักที่หนึ่ง <laughs> ในญี่ปุ่นพอดีว่ากำลังจะไปโอซาก้าแล้วเขาพาแวะกันก็เลยมาหาอะไรกินตอนนี้ได้ไอติมมา คือที่นี่เขาก็ดังชาเขียวแล้วกวางมานี่ อืม เลอะจุงเบย
มาเพื่ออะไร
ไม่มา เพื่อกินไอติมแล้วจะกินอย่างอื่น แล้วก็ตะกี้ไปซื้อขนมมาเหมือนแบบ ก็อยากลองกินหลายๆอย่าง ดูว่าเป็นยังไง อันนี้เป็นรสซากุระสีชมพูเดี๋ยวจะลองกินรสซากุระให้ดู คือขนมที่ญี่ปุ่นมันก็อร่อยเยอะ มาพี่น้ำมาข้างหลังว่าซื้ออะไรมาบ้างพี่น้ำ
แล้วมันไม่ถูกเหรอจะเอาถั่วแดงอ่ะมันก็ 380
พี่น้ำ พี่น้ำมาข้างหลังมาถือว่าซื้ออะไรมา นี่ อันนี้เป็น
ปิ้งได้อันเนี้ย
ซากุระพี่น้ำไปดูว่า
ไปไหน
มาอย่างนี้ดิว่าซื้ออะไรมา
นี่เป็นด้วย
ลองชิมดิอร่อยไหมน้องเบี้ยมาลองชิมเร็ว อันนี้รสซากุระมาลองชิมหน่อยนึง มานี่พี่น้ำหนี ลองชิมซากุระ ซากุระไม่ดีนะไม่หวานมากดีอ่ะ เป็นรสซากุระอร่อยไหมไอติมก็อร่อยดีเนาะ
หวานไม่เยอะ
หวานไม่มากแล้วก็มีซื้อ อันนี้เป็นถั่วแดง เดี๋ยวลองชิมดู ว่าเป็นไง คือขนมอะไรไม่รู้แต่ว่าเขาทำสดๆก็เลยอยากซื้อถั่วแดง ถั่วแดงอร่อย
อร่อยเหมือนกันเนาะ
ถั่วแดงอร่อยอ่ะ
อืมไหนชิมบ้าง
ถั่วแดงอร่อย ถั่วแดงอร่อย แต่กี้นี้อันนี้อร่อยกว่า
อืม
อันนี้อร่อยเนาะ
อร่อยเยอะอ่ะ
ให้ความมาลองชิมถั่วแดงถั่วแดงอร่อยมาก
อืม
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
อ๋อเขาบอกว่าถั่วแดงที่หนึ่ง
ถั่วแดงอร่อยลองชิมดู
ชิมด้วยหวานถั่วแดงที่หนึ่ง
พี่น้ำชิมถั่วแดง ถือไว้ดีๆอย่าปล่อย อย่าปล่อย ถั่วแดงอร่อยไหม อร่อยดีอ่ะ
อันนี้ทำสด
ทำสดๆเราก็เลยซื้อกันแล้วเนี่ยอันนี้เรามาซื้อติมอยู่ร้านนี้กัน บรรยากาศขนมเยอะมากๆค่ะทุกคนโซดาก็แบบพยายามถ่ายอีกรสหนึ่งแกะเลยนะพี่น้ำแกะเลยนะสีรสชาเขียวอะ มาแล้วก็มาอีกรสหนึ่งเป็นรสชาเขียว ฟางมาตักมาให้ชิมบ้าง
นี่ ที่นี่อาจจะขมๆหน่อยเหมือนว่าไม่ได้หวานมาก
ใช่ ที่นี่เหมือนจะเข้มข้นมากๆมันจะออกขมนิดนึงชาเขียว
ๆเอาคืนไปใครยังไม่กินถั่วแดง
พี่น้ำ
กินแล้ว
มาชาเขียวก็อร่อย
เออเออชอบ
มานี่มาตรงนี้ เฮ้ยชาเขียวอร่อยว่ะ
ตีเลยปะ
มาแล้วมา
101 โอ้โห
พี่น้ำ
นี่มันต้องสมบูรณ์แบบไหนๆก็มาแล้ว
มาพี่น้ำมาชิมชาเขียวตรงนี้
แต่หน้านี่มาก
เดี๋ยวดิเอาชิมชาเขียวต่ำลงดิมองไม่เห็นเลย
ต้องหึมหลังเบื่อหึมบอกแล้ว กำ
ทำไมมองไม่เห็น
นี่เออมาต้องหาของกินบ้างเบียร์
นี่และนี่ก็ไอติม ชาเขียวพี่น้ำชอบถั่วแดงมากพี่น้ำไปจัดมาถั่วแดง
นะหาวิธีจนได้
นี่ อือหือ ถั่วแดงแบบเป็นเม็ดๆอะสุดพลังอะพูดเลยอร่อยมาก แบบ เฮ้ยถือก่อนแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูอีกนิดนึง
เอาใส่ถุงนี้ไม่ฟัง
วางใส่ถุงก่อน เดี๋ยวจะพาไปดูตรงขนมอีกนิดนึงเพราะว่ากำลังจะขึ้นรถแล้ว ขนมแบบว่าเยอะมากๆแต่ว่าเรากะจะไปซื้อสนามบินไงเพราะว่าพี่เขาบอกว่า ราคาก็ประมาณนึง ขนมมีมงมีมันมีเมิน หลายๆอย่าง ขนมในร้าน ตะกี้ซื้อตรงนี้ค่ะ ว่า นี่ ขนม เก๋ๆตอนนี้กำลังจะเดินไปละ หนาวมากเลยค่ะทุกคนที่ญี่ปุ่นหนาวมากๆคืออุ้ยรถโซดาเขาก็จะ รถเขาจะไปกันแล้ว รถก็ดีมากเลย ทัวร์ของเรา World Discovery Travel พามาเที่ยวก็ น่ารัก กับเรามากๆเลยรอเราตลอดเลยนี่เดี๋ยวเราจะขึ้นรถแล้วไปแล้วบ๊ายบาย